สวัสดีครับนะครับนะครับ วันนี้นะครับ ผมมีชุดชุดเด็ด ผมมองว่าชุดเด็ดมาแนะนำนะครับ อ่านะครับ นี่ได้สี่ฟองนะครับ อันนี้จะเป็น กำไรนะครับ บวกลูกสาวสาทองคำนะครับ บวกลูกสาวสาทองคำนะครับ อ่าแม่นี้เกิดจากแม่เบอร์หนึ่งนะครับ ตัวผู้ผมเห็นเตะแล้วคือโซโล่เลยนะครับ ตัวผู้ผม อยู่กับผมตัวหนึ่งนะครับกำลังชำนะครับ เห็นแววแล้วด้วยนะครับ ก็มาแนะนำหนึ่งแม่นะครับ วันนี้ มาแนะนำหนึ่งแม่นะครับ ก็ เผื่อมีคนชอบนะครับเนี่ยพี่ๆชอบกันนะครับ ก็กำไรนะครับ บวกลูกสาวสาทองคำนะครับ เป็นชุดที่ผมก็รอนะครับ เป็นชุดที่ผมเรื่องโครงสร้างหายห่วงนะครับ โครงสร้าง ผมให้เลยไม่ต่ำกว่า สองแปดแน่นอนนะครับ ดีไม่ดีมันจะไปสองเก้านะครับ อาจจะเป็นแบบไก่ลอยลอยลอยใหญ่หน่อย นะครับ ไข่สวยไข่ใบใหญ่นะครับ ไข่สวยไข่ใบใหญ่เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ เป็นวันพ่อนะครับ ก็เลยมาแนะนำนะครับ ชุดดีๆนะครับ เราไม่เคยกักนะครับ เราแบ่งให้กันหมดนะครับ ไม่ว่า จะชุดแบบไหนนะครับ เพราะว่าเป้าหมายของผมคือขายไปแบ่งพี่น้องไปแล้วก็มีผลงานนะครับ ผลงานแบบช่วงนี้จะฮอตหน่อยก็จะเป็นลูกสาวทองคำนะครับ เพราะว่าลูกค้าส่งข่าวมาก็คือว่า ดีทุกตัวนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ ล่าสุดนะครับ ลูกสาวทองคำนะครับ ลูกสาวทองคำนะครับ ลูกค้าน่าจะเตะเป้านะครับ เตะเป้า เตะเป้าแล้วก็ไก่หกเดือนกว่าๆเจ็ดเดือนนะครับ แบ่งกันไปหมื่นหนึ่งครับ นี่คือลูกสาวทองคำนะครับ ก็ เอ่อ ก็ขอขอบคุณนะครับ ผมพี่ๆนะครับ ที่สั่งจองลูกสาวทองคำมาก็ ค่อนข้างเยอะอยู่ก็ ทำไม่ทันนะครับ สองนะครับ ลูกสาวทองคำน่ะ จ่ายลูกจะไปทางสีพม่าออกซะเยอะเลยนะครับ ก็ก็ทำให้หนึ่งเลยเราหาคู่ง่ายเนาะณณสมัยนี้นะครับ เราก็หาคู่ง่ายนะครับ สองนะครับ เอ่อก็จะมองเป็นลูกผสมนะครับ ก็จะมองเป็นลูกผสม ลูกผสมว่า เอ่อหนึ่งเลยคน คนก็อยากดีกับเรามากขึ้นนะครับผมเพราะว่า มันไม่ใช่สีเชิงจ๋านะครับ ช่วงนี้ <laughs> ณ ณ ตอนนี้คนก็จะกลัวพวกเอ่อสีประดู่หางดำนะครับผมเขียวจัดๆนะครับผมก็สีเราเขียวประดู่เราอะไรเงี้ย นะครับก็จะหาคู่ยากหน่อยแต่ว่า ถ้าเป็นออกไปทางสีสาเอยสีพม่าสีเยียอย่างเงี้ยก็จะหาคู่ง่ายนิดนึงขึ้นมานะครับ ก็ก็ผมก็มองว่าดีนะนะครับ ก็แล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดีของตัวเองด้วยที่มีเจ้าสาวทองคำนะครับผม มามามาช่วยในเรื่องสร้างสีสัน สร้างสีให้กับกุดโง้งนะครับผม แล้วก็ สาวทองคำเป็นการเป็นไก่ที่จ่ายลูก โซโล่ด้วยนะครับ <coughs> ใครอยากเห็นคลิปคร่าวๆนะครับผมของลูกสาวทองคำก็ ก็ทักมาหาผมได้นะครับก็มีมีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับผมให้ชมนะครับ การจ่ายลูกของเจ้าสาวทองคำเนาะ การจ่ายลูกนะครับ ก็เอาเอาแบบที่พี่พี่คนไหนที่ชอบนะครับ ถ้าถ้าสมมติพี่คนไหนไม่ชอบนะครับผมก็ก็ก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับผม เอ่อไม่ต้องมาดูถูกกันว่า ยังไงเนาะ เพราะว่าผมลงในช่องก็มีพี่บางคนทักมาดูถูกกันนะครับ ก็ถ้าเราไม่ชอบนะครับผม ไม่ชอบก็ดูนิดหน่อยแล้วก็เลื่อนผ่านไปนะครับมันมันแค่นั้นเองนะครับเราเราอยู่ด้วยกันอยู่ในสังคม ด้วยกันนะครับให้เกียรติกันซึ่งกันและกันนะครับผม ก็วันนี้ผมก็มาฝากชุดนี้แหละครับไว้นะครับได้สี่ฟองแล้วนะครับถ้าใครชอบก็ทักมานะครับผมขอบคุณครับ